สวัสดีเพื่อนๆนะคะยายเทพมาอีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้วนะคะ รอบนี้ก็ จะเป็นผ้าไหมที่คู่กับเสื้อมัดหมี่เนาะผ้าไหมมัดหมี่ วันนี้จะมารีวิวกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงผ้าไหมเหมือนเดิมเนาะค่ะ เป็นชุดที่ลูกค้าตัดไว้นานแล้วเนาะตัด รุ่นแรกๆเลย ตะเข็บก็จะ เหลือน้อยนิดเนาะจ้ะ ตะเข็บเหลือไม่เยอะ อันดับแรกเราก็เช็คไซส์เช็คอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาแคะขอบออกมานะคะ แคะขอบออกมา ให้หลุดออกมาฝั่งหนึ่งก็เลยตะเข็บข้างเนาะจ้ะ แล้วก็เช็คขนาดเช็คไซส์ที่ลูกค้าต้องการเนาะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ วันนี้ก็อาจจะได้ ทุลักทุเลหน่อยเนาะเพราะว่าผ้าเหลือน้อยเนาะค่ะตะเข็บเหลือน้อยมาก ขนาดตอนตัดก็ยัง ผ้าไม่ค่อยจะพอเนาะค่ะ ช่วงบนเอาผ้าสีเหมือนมาต่อเนาะเพราะผ้าไหมมาน้อยเนาะผ้าไหมมาเนื้อ น้อยแล้วก็ ต้องมาหาผ้าเสริมต่อช่วงบนเนาะค่ะ ก็จะเป็นการต่อผ้าเนาะผ้าสีเหมือนแล้วก็เช็คสะโพก เช็คสะโพกว่าออกเท่าไหร่เนาะค่ะ แต่ดูตะเข็บข้างในแล้วเหลือน้อยมากๆเนาะก็จะ หมิ่นมากๆเลยค่ะ น่าจะแก้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีพื้นที่ให้แล้วเนาะถ้าอ้วนไปกว่านี้ก็จบข่าวเลย สำหรับชุดนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยที่ลูกค้ามาตัดเนาะ ตั้งแต่ เอวยังเล็กๆอยู่เลย ค่ะก็เช็คไซส์ให้เรียบร้อย แล้วก็กลับด้านในออกมานะคะ ก็จะ สุดตะเข็บพอดีเลย เหลือนิดเดียวเองนะคะเกือบจะไม่ได้ไซส์ ทั้งสองข้างเลยนะคะเหมือนกันเลยค่ะ ว่าลูกค้าเคยแก้ไปแล้วเนาะตัวนี้ ใส่ดีใส่สวย ลูกค้าก็ติดใจชอบ ค่ะแล้วเราก็มาเย็บเลยนะคะพอกะไซส์เสร็จแล้วขีดเสร็จแล้วเนาะบางทียายเทพก็ไม่ขีดค่ะเพราะว่า ถ้าหากชั่วโมงเร่งรีบมากะเอาค่ะ แต่อันนี้เพื่อความนี่ก็เพื่อความชัวร์ ก็ขีดเล็กน้อยเนาะจ้ะ ต้องใช้ได้ถี่หน่อยนะคะเพราะว่า กันเขาหลุดลุ่ยเนาะจ้ะ เย็บแบบประคับประคองเลยนะคะ บอกใส่ดีทุกชุดเลยใส่คุ้มมากเลย ลูกค้าบอกเนาะจ้ะ ช่วงบนก็จะออกน่าจะประมาณครึ่งนิ้ว ข้างล่างก็ค่อยๆสโลปลงมาเนาะค่ะ ช่วงเอวกับสะโพกก็จะออก ไล่ๆกันนะคะช่วงล่างก็ค่อยฉลับลงมา ค่ะ ช่วงใกล้ๆถึงชายก็ จะเดินเส้นเดิมเนาะจ้ะฉลับลงมา ค่ะ สองข้างทำเหมือนกันเลยนะคะทั้งซับในด้วยค่ะ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้เนาะช่วงล่างก็ฉลับลงมา ให้ ลงกับเส้นเดิมเนาะจ้ะ ทรงก็จะได้คงเดิมเนาะ ซับในก็เย็บเหมือนกันเลยนะคะ ข้างบนออกเยอะหน่อยแล้วข้างล่างก็ ฉลับลงไปเหมือนเดิมค่ะ ทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะคะ น้องเนถ่ายให้นะคะวูบวาบวูบวาบหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆเวียนหัว ทำไมไม่ใช้เสาตั้งเนาะเสาตั้งเทพก็ มุมไม่ได้ค่ะเพราะว่า เอามาลองแล้ววันก่อนมันตีลังกา ก็เลยต้องให้น้องเนมาถ่ายให้เนาะจะซับในก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนกันกับตัวนอกค่ะ ลงไปถึงข้างล่างก็สโลปลงไปเส้นเดิมนะคะแล้วก็เย็บเสร็จทั้ง ตัวนอกตัวในแล้วเราก็มาแกะเส้นเดิมออกนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็ แกะด้วยความ ระมัดระวังหน่อยเนาะ บางทีก็รีบๆค่ะลูกค้า อยากได้ไวเนาะค่ะก็ ไม่ค่อยได้ถ่าย สมัยที่ก่อนโควิดเนาะจะมีแต่งานอัน ฮารุฮาลาแต่ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ มัวแต่ทำงานเพลินค่ะ ไม่ได้คิดเลยว่าจะถ่ายอะไรต่ออะไรไว้เนาะ จนมาช่วงโควิดแล้วมันว่างเนาะค่ะก็เลยมาคิดน้องเนเขาก็มาทำช่องให้เนาะค่ะ <laughs> ก็เลยถึงได้มาเข้าวงการนี้เนาะ เสร็จแล้วทีนี้แค่เสร็จแล้วเราก็ ชิ้นนอกชิ้นในตัวกระโปรงนะคะตัวนอกตัวในมาประกบกันนะคะ ประกบกันทั้งซ้ายขวาเนาะสองด้านสองตะเข็บ แบบตะเข็บประกบกันนะคะ ก็เข็มหมดกลัดไว้เนาะ มีหูก็ใส่หูเนาะของเดิมถ้ามีหูบางรุ่นก็ไม่ได้ใส่ให้ค่ะถ้า บางครั้ง หมดไม่ได้ไปตลาดก็ผ่านเนาะค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนเขา ไม่ได้ว่าอะไรเราก็ผ่านแต่คนไหนที่เขาขาดไม่ได้หรือว่า จำเป็นใช้เราก็ ต้องใส่ให้เนาะ บางทีบางครั้งก็ เอาสะดวกไว้ก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ กลัดเสร็จแล้วเราก็เนาเอาไว้เนาะค่ะ ปล่อยได้ห่างนะคะเย็บเนา สองด้านเหมือนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คเอวนะคะเช็คขอบว่า จะต้อง ได้ต่อไหม ถ้าขาดเหลือยังไงเราก็หาผ้า ต่อแน่ๆค่ะเพราะว่า พื้นที่เหลือเยอะเลย นี่เราไปคว้านหาเศษผ้าได้พอดีเลยนะคะ ไม่ใช่ได้พอดีค่ะได้เจอพอดีแต่มีน้อยมาก ค่ะ ก็ยังต่อชิ้นเล็กๆก็มาต่อกันเนาะค่ะก็เดินคิ้วทับเพื่อความคงทน ค่ะ ต่อเสร็จแล้วก็จะใช้ผ้าดำดำ เป็นขอบในนะคะอันนี้เป็นตัวนอกนะจ๊ะ สีแดงก็จะเป็นขอบโชว์สีดำเป็นขอบในเนาะค่ะ เพราะว่าตัวอย่างตัวเดิมเขามาก็มีสีดำช่วยเนาะ อันนี้เราก็เอาสีดำเสริมข้างในได้ค่ะ โชว์สีแดงข้างนอก เดี๋ยวเราก็ไปต่อกับ ขอบเดิมเขาเนาะค่ะ เพราะว่าตัวนี้ขยายจนสุดเลย ก็เลยพื้นที่ไม่พอเนาะ ด้วยความที่มันเป็นรุ่นแรกๆเนาะ ตั้งแต่สมัยลูกค้าเพียว ผอมเพรียวเนาะจ้ะ พื้นที่ก็เลยจะเหลือน้อยหน่อย ทีนี้เราก็เอามาต่อกับ ตัวขอบเนาะค่ะ ก็จะเย็บกินสักประมาณ1 เซนนะคะ หรืออ่อนๆเนาะ เย็บให้ได้ระดับกันทั้งขอบนอกขอบในนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ วันนี้ เด็กๆปิดเทอม ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็เย็บตัดหัวตัด เย็บล็อกขอบนอกขอบในเนาะค่ะ เจียนให้เรียบร้อย วัยรุ่น ถ่ายให้เนาะ จะวุบวับวุบวับหน่อย <laughs> ยังไม่วัยรุ่นนะคะ 11 ขวบ <laughs> เย็บตัดขอบ เย็บตัดหัวขอบ หัวขอบปลายขอบแล้วแต่จะเรียกเนาะ บางทีก็เรียกปลายขอบ ไม่รู้อันไหนอันที่ถูกต้องเนาะจ้ะ เย็บกลับแล้วก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ใช้เข็มหมดดันมุมออกมาเนาะ เขาบอกหนูโฟกัสที่ตรงนี้แล้วนะ หนูโฟกัสแล้วนะ ว่าสัน ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ ฝีมือช่างตัว มือกล้องตัวน้อยเนาะค่ะ เช็คขอบให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ก็จะเหลือ นิดหน่อย แล้วก็ทำไม้เหียดเอาไว้ปลายที่จะติดตะขอนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ เข้ากับตัวกระโปรงได้เลย ก็เริ่มต้นจาก เย็บเกยตรงที่เราแคะออกมา ที่ขอบบนนะคะ แล้วก็วนมา ปลายขอบ เสร็จแล้วเราก็ วนอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นการเอาตัวกระโปรงสอดเข้าไปนะคะ ก็จะตรงกับตำแหน่งที่เรามาร์กเอาไว้เนาะ ที่เราใช้ชอล์กเอาไว้ แต่ต้อง ระวังดีๆนะคะ เผื่อตัวกระโปรงกับขอบเขาหมุนไปคนละทางเนาะ จังหวะนี้ ต้องเช็คให้ดีๆ จะได้ไม่ผิดพลาด แล้วก็เดิน ขอบไปให้สุดเลยนะคะ จนถึงที่เราเลาะเอาไว้เนาะเลยตะเข็บข้าง อาวุธประจำกายเช่นเดิมค่ะผ้าแข็งรองเย็บเนาะจ้ะ กันไม่ให้เขาโยเยไม่ให้เขาบิดเบี้ยว ก็จะกดไปเลย ช่างภาพตัวน้อย ก็จะเลยตะเข็บข้างมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันว่า เรียบร้อยนะคะ เช็คความเรียบร้อยตัดได้ให้เรียบร้อย แล้วก็ติดตะขอนะคะ ติดตะขอแล้วก็เตรียมรีดลบตะเข็บข้างนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ตามนี้เลย ได้ตรงที่เราเย็บตรงกลางขอบก็ไม่ต้องเลาะออกนะคะเอาเพราะว่าข้างในมันหมิ่นค่ะก็ เอาไว้ล็อก เพื่อความคงทนเนาะจ้ะด้านในก็จะเป็นสีดำก็ไม่น่าเกลียดเนาะเพราะของเดิมเขาก็มีสีดำ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่อยากหารายได้เสริมหรือว่าอยู่ว่างๆรับงานได้ก็ พอได้อยู่นะคะเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่สนใจ ก็พอได้ค่าขนมหลานๆอยู่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ติดตะขอค่ะ ติดตะขอเสร็จก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ไปรีดให้เรียบร้อยก็จะสวยงามยิ่งขึ้นนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ยายเทพเสมอมาเนาะจ้ะ ก็ถ้าไปหาเพื่อนๆช้าหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะแต่ว่าก็พยายามไปให้ ทั่วถึงนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการทำคลิปทำประกอบกิจการใดๆก็ขอให้ ราบรื่น เฮงๆปังๆนะคะรวยๆทุกคนค่ะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ให้มาให้กำลังใจยายเทพทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กันเสมอมายายเทพขอบคุณมากๆค่ะ ประมาณนี้เนาะ ติดตะขอเสร็จแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะ วูบวับวูบวับตามภาษา วัยรุ่นถ่ายให้เนาะ <laughs> น้องเมย์